ทุกกิจกรรมในศาสนาของเราถูกบัญญัติบนแผ่นดิน ยกเว้นการละหมาดการบัญญัติละหมาดเนี่ยจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ณชั้นฟ้าที่7นะครับใกล้ชิดพระบัลลังก์ของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เพื่อแสดงความสำคัญของการละหมาดนะครับการละหมาดนี่เป็นลักษณะหลักหรือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในชีวิตของมุสลิม
การละหมาดคือการกตัญญูรู้คุณต่ออัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริง แต่เมื่อการทำละหมาดกลับถูกเฆี่ยนตีและการคุมฮิญาบถูกย่ำยีคุณมีความคิดเห็นอย่างไร กฎกระทรวงศึกษาธิการให้สิทธิในการละหมาดสิทธิในการแต่งกายทั้งชายและหญิงตามศาสนบัญญัติตั้งแต่ 26 กันยายน ปี 2540แต่ความจริงคือ กว่า 10 ปีที่หลายสถาบันกลับเพิกเฉยและถึงขั้นต่อต้าน นี่คือสิทธิโดยชอบธรรมที่เราต้องร่วมลงมือทำเพื่อปกป้องอนาคตลูกหลานของเรา บทสรุปรัฐธรรมนูญมาตรา 38 บุคคลย่อมมีเสรีภาพบริบูรณ์ในการนับถือศาสนาและปฏิบัติศาสนบัญญัติ รวมทั้งได้รับความคุ้มครองมิให้รัฐกระทำการใดๆอันเป็นการรอนสิทธิเพราะเหตุที่นับถือศาสนา มุสลิมเพื่อสันติฟื้นสันติเพื่อมุสลิม